ปลี่ยนชีวิตคุณทันทีเปลี่ยนความเชื่ออันดับแรกเลยเปลี่ยนความเชื่อความเชื่อกำหนดความจริงคุณทั้งหมดทุกอย่างไม่ว่าคุณเชื่ออะไรคุณได้ความจริงแบบนั้นหมดเลยถ้ารวยต้องยากคุณก็จะเนรมิตความจริงแบบนั้นออกมานะครับไม่ต้องไปเถียงกันคุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นหมดเลยผมแค่เชื่อว่าผมสามารถเนรมิตเงินมากมายแต่ทำงานจากบ้านได้ 100% ผมก็เนรมิตความจริงแบบนั้นขึ้นมาเหมือนกันถ้าคุณมีความเชื่อแบบไหนคุณทำได้ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณ ถ้าเกิดอยากจะมา train กันนะครับ train กันลึกๆเลยอย่าลืมนะวันที่7ธันวานะวันเกิดผมนะเกิดที่54ปีก็เจอกันที่บัณฑิตยูนิเวิร์สในคอร์สชื่อว่าวิชาครองโลกจะบอกวิธีการทำเงิน68อย่าง68เทคนิคการทำเงินคุณเลือกแค่ 3-4 อย่างก็พอแล้วเปลี่ยนความเชื่อทุกคนความเชื่อเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนความเชื่อนี้ต้องคุยกันลึกซึ้งนะครับทุกคนคุยกันแค่นี้คงไม่จบหรอกเรื่องความเชื่อนี่เรื่องใหญ่มาเจอกันวันที่7ธันวาเนาะแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตผมการันตีเลยตอนนี้ราคายังพิเศษอยู่เลยนะวันนี้จะคุณโชคดีมากวันนี้ผมอารมณ์ดีก็อารมณ์ดีทุกวันแหละอารมณ์ดีตลอด <laughs> แต่ใครที่ยังลังเลอยู่นะวันที่7ธันวานะลงวันนี้เลยเปิดโซน C โซนใหม่เลยเปิดโซน C วันนี้วันแรกนะไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะโซน C คือนั่งหลัง คือคนมันจะเยอะมากกว่านั้นนะมีเป็นร้อยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกนั่งหลังก็มันห้องมันไม่ใหญ่มากแต่ว่าถ้าเกิดจะมาเจอตัวแล้วได้โซน C นะ 9,900 วันนี้วันเดียว10คน โซน C นั่งหลังสุดนะครับ 9,900 บาท10คนเท่านั้นสมัครไปที่นี่ inbox เลยนี่ inbox ตอนนี้เลยไม่หรือไม่ก็เขียน CF ตอนนี้เลย10ที่นี่หมดแน่นอนนะครับโซน C นะโซน C 9,900 บาทไม่มีอีกแล้วนะมีตั๋วแค่10ใบนะครับทุกคนครับ